Biome พื้นที่ใหม่ล่าสุด นี่นะหรอ biome ใหม่ คืออะไรมีคนป่าลัทธิไม่ยืนกันสองคน คืออะไรอะ คืออะไร เมา แฮงทำไมอะ มาจับต้นไม้อะไรมองหน้ากันหรอ คืออะไร หยิบอะไรขึ้นมา อะไร อะไรอยู่ในกระเป๋ามึง อะไรอะกินเหล้ากูบอกแล้วว่ามันเมา ไม่เชื่อ โอ้โห กินใหญ่เลย มึงกินเหล้าหรอ นี่เกมเด็กเด้อเว้ย เอ้าปาทิ้ง ปาขวดเหล้าทิ้งได้ไง เอ้า กูว่าเมาจริง นี่ไงเพื่อนสะกิดแล้วบอกมึงตื่นก่อน มึงไปไหน ชี้ไปไหนล่ะ ไปไหนอีกแล้ว มีตัวอะไรอีกปะเนี่ย ต้นไม้ เฮ้ย นี่มันต้นไม้ใหม่ปะทุกคน คือต้นไม้หรอ แล้วทำไมอะอย่าบอกนะว่าให้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ไม่เอาเด้อ ไม่เอาเอาตบเพื่อนทำไมล่ะ เอาทำไมอาชี้ใช่ต้นไม้ทำไมก่อน คือต้นไม้มีอะไร อ๋อ มีอะไรอะอะไรขาวๆ รถทอย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่รถทอยเนอะคืออะไรก่อน อะไร คือมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ แล้วไง คือ ซูมมา อุ๊ย เดี๋ยวนะ ต้นไม้ขยับได้เหรอ อะไร ทำไมต้นไม้ขยับได้ เอ้า มันไม่ใช่เหล้ามึง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อุ้ย เฮ้ย ต้นไม้มีชีวิต ต้นไม้มีชีวิตได้ไง เอ้า เราเอารากจุ่มลงไปดูดน้ำไปหมดเลยมึง กูดูว่ารถดูดซ่วมตอนเนี้ย คืออะไร เอาหงายหลังไปแล้ว ช็อกอะดิ และนี่นะทุกคนคือ biome ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น mini biome นะคะ
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า พร้อมรับกด game pass ต้อง DDeedshop เลย